เมื่อคืนผมไปนั่งเล่นเซิร์ฟ พี บี อี มารอบหนึ่ง อยากรู้ว่าลูกแก้วมันมีโอกาสออกลูกแก้วลุงไหมเผื่อเขาทำแบบทิ้งท้ายเซตสิบไปเซตสิบเอ็ดใช่ปะไม่เห็นมีลูกแก้วลุงเลย ก็เล่นมาก็ไม่เห็นมีอะไร อุ้ยอำลาน้องคนนี้ดีกว่า เชี่ย น้องคนนี้อะดิ <laughs> ขอ item รุ่นพี่ยาโซหน่อยครับฮาเซกิฮาเซยงลาตัว อุ้ยไม่มีตัวที่หกที่เจ็ดหรอ ผมผิดหวังนะ ผมผิดหวัง อันนี้เสียดายนะที่ยาโซมันเก็บ stack เอ่อจำนวนการฆ่าจาก monster ไม่ได้ ขนาดโชกัดโชแกตรอบที่แล้วที่บาทเดียวยังเก็บได้เลยยาโซมันเก็บไม่ได้ เพราะมันเขียนชัดเจนว่าต้องสังหารแชมเปี้ยน Silver Ticket Silver ปะ Silver ดีสุด ถ้าเราจะเล่น roll เฮ้ย ผมไม่เจอเพิ่มเลย
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เกมอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ครับผม ผมใส่ฮอตเลย ห้าม พวกคุณต้องห้ามเกมครับ เกมเล่นผมละมาเล่นลาปิดหกมาเก่งดีแต่ความบาง มันก็ต้องบางแล้วดิ อย่าดูพี่ทำปีศาจสิบปีศาจสิบคืออะไรวะ อะไรคือปีศาจ คอมอะไร Demon Ten คอมใหม่ปะเนี่ย Demon Ten ขอ stack นะครับ อือคุณครับสำหรับ stack ขออีกหนึ่ง stack อือ เราได้มา สี่จุดห้า เอ ดี เจอเพิ่มเลยเว้ย มีใครหยิบ headline อะไรต้นเกมมามั่งโอลาฟ อีฟ คาเซนเต้ อิเลีย คอกิ พัง ยังเห็นพี่เล่นอากาลิ true damage อากาลิ true damage ขายก็ต้องเล่นเซนนา true damage แล้วก็ขึ้นไปหาอากาลิอยู่ดี key หลักมันเป็นเซนนาสามดาวแล้วอากาลิเข้ามาเสริมก็ key หลักอากาลิมัน หรอ key หลักอากาลิผมก็แบบหลออะ ฟันผมหลออะ เก็บ เอ ดี มาน้อง อืม วิชุบ มีเลียแบกได้ไหม ถ้าสามดาวไวก็ขึ้นเก้าได้ แต่ก็ไม่ควรเล่นจนจบอยู่ดี เซนนา ครบสี่ turn ยังนี่ ยังใช่ไหมสาม turn หน้าผมฟรีโลทีนึง ผมไม่มีซูเปอร์แฟน ผมลงเอ็ดหลอดได้ใช่ไหม ก็คือลงนี่ แล้วก็ลงโยนี้ เอ็ดหลอด ที ดี สาม การมัน ต่ำมาครึ่งหลอด ไอ้ตีเร็วและแดด ตีเร็วและแดด เซนา ยิง พิว มันใส่ ไอ อี กับจูเกาด้วยกันได้เหรอ อันนี้ไม่ทราบแล้วเมื่อวานเล่นแล้วลั่นทำไมใส่ในตัวเดียวกันได้ ใส่ได้หรือทำไม เหตุผลอะไรที่ใส่ไม่ได้ อยากเล่นเคซิลูไปคิดกฎให้ผมเนี่ยผมคิดกฎไม่ออกอะไม่รู้จะเล่นอะไรเคซิลูอะ มีใจแอนสเลเยอร์เลยปะไม่มีมี ไอ อี นะครับจากนา แล้วมีฮอตไออันนึงไม่มี ต้องหยิบอันนี้ปะหมัดเผื่อทำ double ฮอตไม่หยิบ headline เล่นไปแล้วไง มึงเคยดูคลิปกูปะเนี่ย คนดูมึงตลกกับกูปะเนี่ย ไอ้เฮียก็เล่นไปแล้วไงไม่หยิบ headline อ่ะ ไม่เล่นได้ปะไม่ถึงไม่เล่นเกมนี้หรอครับไม่เล่นกับคนดูแล้วตอนนั้น อะไร เหมือนจะไม่ใช่เกมยาโสปะผมไม่เจอยาโสเพิ่มเลยของที่ใส่ได้ชิ้นเดียวต่อตัวละครจะมีกำกับไว้ว่าใส่ได้หนึ่งชิ้นต่อแชมเปี้ยนอ่ะใช่ครับก็ตอนนี้ของที่จำกัดก็มีแค่บูบับอะนอกนั้นไม่มีอะ Edge of Night อีกอันหนึ่งปะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ Edge of Night อีกอันหนึ่ง นอกนั้นไม่จำกัดอะ นอกนั้นใส่แบบ บ้าบอคอแตกได้อะแบบซ้ำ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 ได้เรื่อยๆบูบับกับ Edge of Night ใส่ซ้ำไม่ได้อ่ะลาบิดเปอร์ด้วยขออภัย เนี่ยใช้ได้ชิ้นเดียวต่อแชมเปี้ยน มีลาบิสเปอร์ไม่เขียนประจำใครจะจำก็จำกูไม่จำ ไม่ผมยัง roll ไม่ฟรีกะสุ่มร้านค้าฟรีหนึ่งครั้งหลังจากสุ่มใหม่ทุกๆสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ทำไมผม roll ไม่ฟรีหรือเมื่อกี้ผมลืมหรือเมื่อกี้ผมลืม roll เกาะไฟด้วยไหมเกาะไฟเขียนเหรออืมอ่าใช่เกาะไฟก็เป็นใช้ได้เพียง ชิ้นเดียวต่อแชมเปี้ยน กดห้ามอัพดาวยกเว้น headline ครับห้ามอัพดาวยกเว้น headline นี้มันก็เล่น reroll สามดาวปะแต่ก็ดูตลกเลยตีบโกบด้วยพี่ตีบโกบต้องบอกอีกเหรอน้องเกคนดู ถามจริง ผมจะต้องสอนเหรออ๋อตีบโกบใส่ได้อันเดียวนะครับงี้เหรอ อันนี้ใครเล่นเกมไม่เป็น หรู กูจะต้องบอกเหรออ๋อคำเตือนนะครับอย่าใส่ติ๊บโกบงี้เหรออะไรวะคุยกับคนดูกำหมัดทุกที เฮ้ย ผมกวนตีนโอเคโอเค ไอ้สัส โค อ่า ผมมี Age of แล้วผมก็มี Quicksilver เอ้ยแต่มันต้องเลือกชิ้นเดียวใช่ไหม Age of Edge of Night กับ Quicksilver ไม่ควรอยู่พร้อมกันผมใช้คำว่ามันไม่ควรอยู่พร้อมกันนะครับ Edge of Night Quicksilver เรา ที ดี สี่ ได้แล้วหนึ่ง สอง งี้ปะสาม สี่ ที ดี สี่ ไม่ไม่ไม่ควรอยู่ด้วยกันใช่ไหมถ้าผมต้องใส่อะไรอะ ถ้าผมใส่ ไอ อี ผมก็ไม่มี Edge of Night อืมอะไรที่ไม่ใช้ครับล็อตเนี่ยไม่ใช้ตีทิ้ง หนักกว่าเดิมอีก ใส่ ไอ อี ไปก็ไม่มี Edge of Night ไอ้ที่อะไรมาก็ไม่รู้ Echo เป็นอันนี้แหละบัมเบิลบัมเบิลบวกเอเวอร์ชาว ดูดเลือดบอกไททันแล้วฮอตไม่ใช่ดูดเลือดเหรอ โทษทีครับหรือดูดไม่พอน้องๆไม่ชอบอุ้ยคีได้นะเนี่ย คีได้ โลฟี ซูเปอร์แฟนซูเปอร์แฟนไม่ได้เล่นใช่ไหม ของยาโซยาโซชอบของสามชิ้น เพราะว่าซูเปอร์แฟนยาโอมันให้ ให้มือแดงมันกาก เคล อืม งั้นผม ไอ อี แล้วเดี๋ยวรอ Quicksilver ผมรอ Quicksilver ผมคลิในคลิอีกทีหนึ่งอันนี้ร้อยปะ เก้าห้า เก้าห้าถ้าใส่ Quicksilver ก็น่าจะได้ร้อยหนึ่งพอดี ก็ได้โอกาสที่อีกยี่สิบ ผมมีเคนเนนยังไง โยผมสามดาวตอนไหนอะ <laughs> โยผมสามดาวตอนไหนอะวันไหนอะ ผมสามดาววันไหนอะแค่สามตัวน้อง ห้าหนึ่ง <laughs> พี่รอสามดาวห้าหนึ่งได้เลย <laughs> พี่เปลี่ยนตัวครับสงสารไม่เปลี่ยนเรามาคอนเทนต์หนึ่งเดียวเกลียดเล่นและไอ้เหี้ย เกลียดเฟกและไอสัตว์เหนื่อย เล่นตึงมาทั้งทีเล่นตึงมาทั้ง ทั้งเซตละ เออ เรามาดูกันดีกว่าว่าสโลโล NaKaMa ของแท้นะ NaKaMa ของแท้เนี่ยด่านอะไรพิกซิลพิกซิลเอ้ยนี่ไงหมัดหมัดอากาลีได้นะเนี่ยเพราะอากาลีได้ TD เพิ่มด้วยนะครับมีหมัดกี่อันอะ มีหมัดที่สองตัวตัวสี่บาทกับตัวบาทเดียวเชื่อกูได้ตัวบาทเดียว <laughs> อ่ะโอเคผมได้เบสผมได้สิ่งที่ผมอยากได้ของยาสูละพิกซิลนะครับแล้วก็ฮอตแล้วก็คิทีนี้เราจะบวกกับจูโลตัสนะ critical เราจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีไม่ไม่ร้อยอะเกินด้วยได้อีกยี่สิบเป็นร้อยร้อยห้าร้อยห้าเปอร์ ใช่ไหม เอามันเกินมาแล้วนี่ไงเกินแล้วมันก็บวกให้
New brings us to life.
ของแทร
That's worth fighting for.
เงินแค่เนแทนใครอะแทนใครไม่ได้อะ ผมต้องการเอ็ดหลอดสามจริงเอ็ดหลอดอันนี้รอเปลี่ยนเป็นเวโก้ใช่ไหมครับแล้วก็ เติมมอเตอร์ไคเซอร์ลงไป เซนนาไอ้นี่ปะเซนนาโมเรโลปะ อยากให้เซนนาเปิดปิงด้วย ถ้าเกินร้อยมันจะบวกใน crit damage นะครับใช่ครับ ลูกแก้วไข่ไม่น่าใช่ของเราเพราะถ้าเป็นของเราตัวละครจะวิ่งเร็วทิ้งสามดาวสโลโลแล้วก็มี dupe ด้วยใช้ dupe หมดแล้ว
I alone decide my fate.
I am ยาสุอวย อุ้ย เอาว่า one off one off ที่แปลว่า นะครับ one off ที่แปลว่า ผมต้องพยายามหาเซนนาสามดาวด้วยนะ เดี๋ยวนี้ยาโอสามมันคนเดียวมันแบกไม่ไหวละ ขาด one off ถ้าได้ตอน wave หมาป่าก็คือดีมาก ซึ่งควรจะได้ เฮ้ยยายโอมปิดใครไม่ได้เลย เบาเกินนะดิ one off จับ ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อยเพราะไม่สามพันด่านนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะ เออเออ ไม่มีตังโลแล้ว โอเคเซนาโคตรใกล้ครับใกล้มาก win con สำรองหรือว่าจริงๆจะเรียกว่า win con หลักก็ได้สำหรับเซนา <laughs> ผมว่าไม่น่าใช่ win con สำรองเราละเซนาผมว่าน่าจะเป็น win con หลักของเรา โอ้เดี๋ยวไม่มี item เซนาเลยมีกากอยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจะฟู่อันนี้ผมควรลงอันนี้มากกว่าได้ Sentinel แล้วก็รอเวโก้มาแทนโมนี่ ไอโลโลเซนาสามดาวต่อนะครับไม่มีของเซนาใช่ปะก็ต้องกากอยเอ็กโคไปเลย แจนเบลอาจจะไปทำนาชอทูสเซนาได้ สี่หนึ่งยาโอสามครับถือว่ามาตรฐาน เรียกว่ามาตรฐานหนึ่งบาทนะเรียกว่าช้าเลยด้วยซ้ำ มาตรฐานผู้เล่น solo roll สี่หนึ่งควรจะได้แล้วช้ากว่านี้ก็คือ ช้ากว่านี้คือ เกมกากไอ้เหี้ย ถ้าถ้าสี่หนึ่งคุณเล่น solo roll หนึ่งบาทแล้วคุณยังไม่ได้ตัวที่คุณต้องการอีกอะก็คือเกมกากอะเฮ้ยผมอยากได้ไอ้นั่นอะบิงบิงอินเอาอะถ้าเราหยิบฟอสอันนี้เหรอ ล็อตถ้าผมหยิบฟอสอันนี้คือผมต้องได้ของ damage เซนาเท่านั้นเลยนะเนี่ย โอ้โห นี้ดีกว่าเยอะเลย เยอะเลยครับขออนุญาต roll เซนาก่อน อย่า ไวอุ้ยกำลังจะบอกว่าไวขนาดนั้นจริงเชียวน้อง ไอ้เหี้ยไวขนาดนั้นจริงเชียวแล้วไหนของเซนากูเนี่ยดับดาบคุยเลยเนี่ยผมเชื่อว่าการตีโมเรโลครั้งเอ๊ะผมต้องตีอะไรวะคือดาบมันเก็บไว้เป็นโชจินได้ใช่ไหมไอ้ใจแอนเบลเนี่ยไม่ได้ใช้ Oh my fucking god กันเบดเหรอเหี้ยกันเบดจริงเบอร์ โน กันเบดเหี้ยอะไรแรงๆไปเลย แล้วก็เหลือโชจิน เหลือโชจินครับ ว่าเซนหน้าติดคีจากจูโรตัสได้ เสิร์งมาดิน้องเออมาแล้วคู่หู true damage ยาโซโอะกับเซนนาไคมิน คู่หู true damage ผมมาละเรา true damage หกได้นะครับด้วยการขึ้นเลเวลตอนนี้เหลือขึ้นเลเวลอย่างเดียวแล้ว เหลือเติมเคนเนนกับ หรือ หรือโหดร้ายกว่านั้นก็คือ ผมได้ตะหลิวจากดาบร่วง ว่าผม drop ใครอะ drop เคนเนนได้ไม่ไม่ได้อยาก drop ใครเลย ก็ทำเวโก้เป็นคิวอะไรเงี้ย something ยิงมันเซนนา นี่ถือว่าไวนะครับเรา roll ยาโซแต่ว่าเราได้เซนนาสามดาวมาด้วยทำเวโก้เป็นคิวเวโก้เป็น pentakill อยู่แล้ว <laughs> ป๊อปปี้เฮดไลน์ยาโอดูดูดูดิยาโอผมล้วงหลัง มานี่บาดแตกที่ยาโอเอ้ยที่เอสเรียวมันหนีไปไหนวะ เดินตามเอสเรียวหน่อยยาโอ แคทขอแคทบึบนี่ หายไปเลยครับ โบนัส สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงตรงนี้นะครับ ยาสุโอะฮาซากิอ่ะผมพูดเหรอ โทษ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 ทำเวโก้ทูดาเมจโทษครับ โทษครับ มีตะหลิวจริงว่ะ อ่า ไม่น่าได้นะครับ เพราะเป็นตัวละครแพง ผมควรหาโชจินให้เซนนานะ น้ำตาเยอะมาก เนี่ย น้ำตาอาลีน้ำตาเคลนะ ผมอยากได้อาลีด้วยซ้ำไม่ได้ เอ้ย น้ำตายา พี่ชาย พี่ชาย ยา โอเคผมครับ เพราะถ้าผมได้น้ำตาอาลีใช่ไหม ผมจะเอาอีกหนึ่งอันไปทำเอ่อฮอตให้อากาลิอะไรอย่างเงี้ย โอเค ผมได้โชจินละ โชจิน ไอ้เซเลเกตเก็บไว้ให้ เอ่อ อากาลิได้นะครับ ไม่รู้จะจับผิดนะมานะมาจะผิดเราจับผิดได้ครับไม่เป็นไรครับ ต้องอีกกี่เซต TFT นะมาถึงจะจัด tier list อีกครับ เออไม่รู้ว่ะ ก็คงปลายปีนี้มั้งปลายปีนี้ เล่นยันรอยันเซตสิบสองอ่ะเพราะปีนี้เราจะได้เล่นสิบเอ็ดกับสิบสองใช่ไหมไอ้ยาโอผม อืมสองตัวโอ้แล้วเซนนาระเบิดรูปับสามตัวสี่ตัว ห้าตัว แทงเฮียอะไรหกตัวไปเจ็ดมา บึบหายแปดบึบ ฟินฟินว่ะน้อง โบนัส เอ ดี ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวผมแบบปุ๊บปั๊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 บโคตรตึง อันนี้ลงเติมลาปิดนะครับนี่ผมแบบเข้าไปล้วงอ่ะ เดี๋ยวเว็บมอนเนี่ยผมไปหมุนดูว่าใครเล่นอะไรบ้างเชี่ยเลือดเราแบบตึงกานึงอ่ะ Welcome to รีโหลอันนี้ Augment Titan เอ่ออ๋อเป็นแก๊งเพนตาคิวนะครับ โอ้แล้วโลขาวหมอดหมอดแตกไม่ได้แคสสองปรับแตกสองมาดิแตกสามยาโอโดดขึ้นตีต่อตีตีตีแตกมาหมดมามึงมานี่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  หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเฮ้ยผมอยากร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะมันถึงปะวะ มันมีความเป็นไปได้ไหมแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าที่สองเล่นพังนะครับนี้เล่นอีโมอันนี้เฟกเฟก เอ ดี นั่นแหละแต่ว่าเล่นกับซูเปอร์แฟนอยู่อันนี้ลูลูรีโล อันนี้เป็นไลเว่นรีโลแต่ว่าโยเนสสามธรรมชาติไปแล้ว เขาหาเฮดไลน์ไลเว่นอยู่ โอเคโยเนสเราเอ้ยโยเนสไม่สองด้วยเคน ผมห้าได้ใช่ไหมเคนแล้วขาดไลเว่นหรือไม่ก็เวโก้ผมขึ้นเวลก่อน เคส
I much prefer this to desk duty.
เออ อ่ะมาแล้ว อืม ผมหกผมเติมเคนเก่งกว่าทีนี้ผมต้องหาของให้อากาลินะครับโอเคมี บี ที ถ้าเราใส่ฮอต ใส่ฮอตเราจะเหลืออะไรอ่ะ ผมว่าเราใส่ฮอตดีกว่า เพราะว่าผมได้สแตเล็ก อ่ะแล้วก็น้ำตาเหลือเม็ดเดียวให้เคนเนนเพื่อเปิด TD โอเคโอเค โลปี อากาลิอีกตัว เออนี่นี่โอเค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 เราเป็น TD หกนะครับสามเอ็ดหลอด เราแรงอย่างโคตรแรงอย่างมาก ไอ้คนไลเว่นมีคนไหนวะเนี่ย ไลเว่นสามแล้ว headline ใครสรุป headline ไลเว่นเหรอ headline ใครวะอะ มันมันดูไม่ออกอ่ะทำไมพื้นมันหายไปอ่ะใครวะ อ๋อเคลเคล headline เคล headline เคล ไอ้ที่มึง roll ไงของมึงวะ <laughs> มึง roll ไลเว่นสามดาวธรรมชาติโยเนะสามดาวแต่ว่า headline ไปอยู่ที่เคลอะนะ What the fuck bro What the fuck roll ยังไงวะเนี่ย มัน roll ไงของมันวะ ไม่รู้ว่ากูชนะ เวโก้ก็หกตัวผมไม่เจอเวโก้ไม่แต่เวโก้มันมีคนเล่นไอ้นี่อยู่นะ มีคนเล่น pentakill อยู่ไม่น่ามีปัญหา ที่มัน roll ไงของมันวะตายไปแล้วหนึ่งเอ้ยคนเล่น penta ตายไปแล้วนี่เวโก้หกนะครับคนนี้ไม่มีไม่เอ้ยแม่งน่ากลัวตรงถ้าแบบมันป๊อกเวโก้สามแต่ผมว่าผมไหวชิลกับบอร์ดนี้อยู่ ชู damage หก คนนี้ลูลูยังไม่สาม โลหมดแล้วเหลือสิบฝ่า อย่าอกค่าหนึ่งแล้วไปล้วงหลังจังหวะนี้ โอ้โหเล่นเป็นเลยดิเล่นเป็นเลยดิ อุเดยโอตาย เหลืออากาลิเหลือเซนนา ชิบหายละเหลือเซนนาคนเดียวอุ้ย เชื่อยาโอผมตาย แต่เมื่อกี้ยาโอแม่งอย่างเท่เลยพับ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 หายอ่ะตาฮาสติล อ่าผมต้องการของอากาลิอ่ะเอ่อ Edge of Night ได้ครับ Edge of Night ขอบคุณมากสำหรับ Edge of Night นะครับ ทีหลังไม่ต้องนะฮะ ลาบาดอนแม่งอีกสัตว์รู้จักอากาลิลาบาดอนปะมันจะปาคูในแรงๆอ่ะปึกปึกปึกแล้วก็ได้ได้มานาคืนเยอะอ่ะ อย่างกูจะได้มานาคืนเยอะด้วยมานาคืนยี่สิบหน่วย มาดิผมขาดอากาลิแค่หนึ่งใช่ไหมถ้าเวลหน้าผมเติมใครดีสุดเติมเติมเคสนั่นแหละดีสุดถ้าจะเติมหรือไม่ก็เติมเป็นเอ็ดหลอดห้านะสามสี่เราขาดแค่เวโก้ผมอยากได้เอ็ดหลอดห้าเราเจอใครเจอตีนี้นะยืนนี่แหละ ปาคู่ในเป็นปืนกลแน่ นี่ผมรีมานาจากคู่ในยี่สิบสองยี่สิบสองหน่วยนะครับ ก็คือยิ่งเวทเยอะมันจะปาคู่ในเอ้ยมันจะรีรีมารีมานาเยอะนี่นี่นี่เฮียปาปุ๊บโดดลงปุ๊บปาปั๊บยาผมตายไปแล้ว จะต้องเอ็ดหลอดห้าจริงจังว่ะ damage ไม่พอว่ะ ลงลงยอริกไม่ค่อยคุ้มมาดิได้แค่เพนตะ เอ้ยเวโก้มาแล้วครับอืม โอเคถ้าเวโก้มาแล้วแบบนี้มันห้ายังไงวะห้าไม่ได้เดี๋ยวเวลหน้ามันเติมมันเติมตัวละครได้แค่ตัวเดียวอะ ผมอยากได้อากาลิสองดาว ไปยาโอเบียดิสโก้ ที เอฟ หรอ นี่อะน้อง นี่อะเอ้ย ผมฆ่า carry เขาได้แต่ผมก็โดนลงโทษเหมือนกันเมื่อใครออกเติมเอ็ดลอดเออต้องเป็นภาพนั้นแทน โอเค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 นี่แต่ผมอยากเอ็ดลอดห้าว่ะผม drop มอเตอร์ไคปะผมอยากเอ็ดลอดห้าโอเคโอเคเหลือตี้อะไรครับเหลือดิสโก้เหลือทีเหลือไอเฟกแล้วก็เหลือลูลู เอ็กโคมันสามดาวแล้วไอ้เหี้ย ผมอยากเอ็ดลอดห้าจับ ตีเลเว่นตายไปแล้ว เอ่อ เจาะเวทปะเจาะเวทหรือเจาะเกาะผมไม่มีเจาะเกาะนี่ใช่ปะ ขึ้นเวลแล้วละ ไปผมต้องการ อากาลิสองดาวอะ เฮ้ยเชี่ยเคียนา เคียนาก็ไปอย่างนี้เลย ทู damage หก เอ็ดหลอด เอ็ดหลอดห้าครับ เติมเคียนาลงไป อื้ออย่าโอ้กูตายไปแล้ว อย่าพึ่งขอเล่นก่อน ขอเล่นก่อน ไอ้เฮียลูลูไอ้สัตว์ ว้า เอื้อโอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ขออากาลิสองดาวก่อนขออากาลิสองดาวก่อนอากาลิสองดาวเคนสองดาวอากาลิสองเคนสองอากาลิสองเคนสอง อากาลิ เย่ อากาลิสองเคนสองเรามีโอกาสเจอตี้นี้นะครับ ผมต้องยืนยังไงให้มันชนะวะเชี่ยยากแท้ คู่หูทู damage มีแต่แนวหน้า ปึ๊บ ตายไปตัวหนึ่ง ปึ๊บ ปิดให้หมด ปิด damage ให้หมดยาโอเท่าไหร่เหี้ยผมไม่มีตังค์ซื้อเวโก้อะไม่ไม่ล็อกแล้วกันเวโก้ไม่มีของยาโอเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยอยากร้อยเปอร์เซ็นต์อะ top สาม top สามครับ top สามเคียน่าเฮ้ยขาดหนึ่งเคียน่าส่งดาวอะเคียน่าไม่ปั้นของให้เราเลยเราเจอตี้นี้เราเบี่ยงไปซ้ายเหรอเบี่ยงซ้ายเราชนะปะเบี่ยงซ้ายมีโอกาสชนะสูงนะครับเอายาโสไปซ้ายเดี๋ยวผมย้ายเดี๋ยวผมจะย้ายยาโสไปซ้ายนะ เพราะว่าให้ให้เซตมันหลบไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรนั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บ นี้ เพราะว่าหลังจากยาโอตีเซตใช่ไหมแล้วถ้าเซตมันหลบจากเอดอฟไนท์อ่ะยาโอจะล้วงไปข้างหลังเลย เนี่ย เอ้ยไอ้เชี่ยโอตายไอ้สัตว์ เว้ย ไม่เห็นเหมือนที่ตั้งใจไว้เลย ว้าที่สามโอเค โอเคโอเคโอเค ไม่เหมือนที่ผมตั้งใจไว้เลย เมื่อกี้มันมันติดแซกอ่ะก็คือเวลาเซตมันหลบเมื่อกี้เซตมันหลบจากยาโอแล้วนะแล้วยาโอมันเดินเข้าไปไม่ได้เว้ยมันติดแซกมันติดตรงเนี้ยมันเดินเข้าไปไม่ได้มันก็เลยสุดท้ายมันก็เลยหันกลับมาตี หันกลับมาตีเซตอีกรอบหนึ่งคอมนี้ก็ยังชิรบสรบสริชไม่ชเหมือนสรมสมกึบเหมือนเดิมนี่นาคุณดูแค่ดูสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับไม่แบบ ไม่แบบบูชิดตบอเหมือนเมื่อก่อนพี่ย้ายซ้ายชนะลูลูอ้าวเหรอเมื่อกี้ผมชนะร่างปลอมลูลูเหรอแสดงว่าเราเราไปอยู่ขวาแล้วยาโอมันโดน damage หนักจนตายมั้งตอนเจอลูลูอ่ะเพราะลูลูมันเป็น เค ดี เอ มันต้องมายืนกลุ่มกันใช่ไหมเอ้ยเทปรอด top four คนดูอะไรวะเนี่ย <laughs> double double โชจินหนึ่งกุนซู พังไม่รอดนะไอโยเนะโยเนะกับโยเนะเลเว่นไม่รอดอันนี้เฟกแจ๊สเหมือนกันไม่รอด อันนี้เพนตาคิวไม่รอดดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับหรืออยากสนุกต่อก็เพียงจิ้มคลิปถัดไปได้เลย